จะต้องได้ซองดีๆแน่ เพราะถือเคล็ดนอนแล้วเปิดนี่ ผมว่ากินขาด เงินเหลือ 25 แต่เซิร์ฟอื่นผมมีหลายพัน เพราะฉะนั้นก็ยังเปิดได้ต่อ เปิดจนกว่าทุกคนจะพอใจอะครับ โอเคไหม ผมหวังว่าผมจะต้องได้ Legendary สักประมาณ 4 ใบ ประมาณ 4 ใบ 50 ซอง เหลือๆ เชื่อมั่นในตัวเองอะเหลือๆ เอ๊ะทำไมมันไม่มี อ๋อ มันโชว์แต่การที่เรามี กี่หมื่นละ800 ซอง นอนเปิดของจริงละ ฟังด้วย ไม่ฟังหรอก ผมว่าเอามันออกดีกว่าเนี้ย ผมไม่คิดจะฟังเสียงในเกมแล้ว ฟังจนเบื่อแล้วตั้งแต่เมื่อก่อน มา เปิดซองแรกกันเลยดีกว่า ประเดิมซองแรกด้วยคลาสสิกก่อน แล้วเอาคลาสสิกเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรตัดดวง อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนหลังการ์ดให้เป็นสีทองที่สุด ผมเกือบลืม เราต้องทำ quest เปลี่ยนหลังการ์ดก่อน แล้วก็หลังการ์ดที่ดีที่สุดที่ผมเคยแนะนำอยู่เสมอก็คือหลังการ์ดของแร็กนา รอสครับ เปลี่ยนหลังการ์ดให้เป็นสีทองที่สุดเท่าที่จะทำได้ สีอื่นไม่ได้ สีอื่นนี่ไม่เกี่ยว ใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมติว่าคุณคิดจะเปิดซองอันนี้เยอะ คุณต้องมีซองตัดโชคก่อน คือคุณต้องซื้อซองคลาสสิกธรรมดาตัดโชคไปก่อนอันนึงนะ แล้วพอคุณทำอย่างนั้นเสร็จ คุณก็มีเขาเรียกว่าอะไร requirement เรียบร้อยแล้ว พอคุณมี requirement เรียบร้อยเสร็จก็เปิดไออันที่เป็นอันนี้ก่อน แล้วเราค่อยลุย เปิดครับนะเราตัดโชคออกไปครับ ด้วยซองที่ไม่มีอะไร เป็นไปตามแผนของเราครับ เป็นไปตามแผนของเราที่นี้แหละ ซองแรกมาแล้ว จัดไป กด space bar เป็นการเปิดที่ดีมากเลย อันนี้ซองแรก ก็ได้ epic แล้วอ่ะโถซองแรกก็ได้ epic นะครับ ผมบอกแล้วมันได้ แล้ว ผมก็อยากจะรู้ด้วยว่าผมเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้โบกิล Warrior กี่ตัว งั้นเรามาเล่นกันเถอะ เล่นกิจกรรมกันไหม ใครสามารถตอบได้ครับว่าผมเดาโบกิล Warrior มีกี่ตัวโบกิล Warrior จะมีทั้งหมดกี่ตัวในการเปิดของผม เพราะฉะนั้นคุณก็เขียนครับ อย่างเช่นที่ข้างล่างใน Facebook ของผมเพจของผมไปเขียนว่าผม คุณบอกวิธีการเปิดซองของคุณมาถ้าเข้าตาจะผ่าน และถ้าเข้าตาผ่านปุ๊บคุณก็บอกมาว่าผมจะได้โบกิวอลเลอร์กี่ตัวจบ คุณเขียนตรงนั้นใต้เพจ Facebook ของผมนะ แล้ว แต่คุณต้องผ่านสองอย่างนะคุณต้องบอกว่า คุณต้องบอกว่าเคล็ดลับในการเปิดซองของคุณคืออะไรถ้าผ่านเข้าตาจะผ่านแล้วก็บอกด้วยว่า กี่ตัวก็ไปโพสต์ทาง Facebook นะโบกิวอย่างเดียวนะครับโบกิวใต้อันใหม่ของผมที่บอกว่าเปิดมาเปิดซองกันเถอะคนรับอยู่ที่การเปิดนอนไอการเปิดนอนนั่นคือเคสของผม เคสของคุณคืออะไรมา เดี๋ยว ผมจะส่งลิงก์ให้ ถ้าใครเล่นก็เล่นได้ใครไม่เล่นไม่เป็นไรจะได้ไม่ต้อง ยุ่งยากในการให้ของ โอเคผมส่งไปตามแต่ละอันแล้วนะครับก็อันแรกสุดเลย ลุย epic ใบแรก แล้วเราก็จะมาลุ้นกันด้วยได้สนับมืออาจจะดีก็ได้ แต่เริ่มมาผมแอบดีใจนะผมได้บิสไอโจเอนฟอร์เซอร์ตัวของคริปเปอเรียน โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนอนเปิดเราเทคนิคนี้โอ้โหเคล็ดลับนี้ yes ผมได้พันมา Friendly Bartender ผมแอบชอบใบนี้อยู่ แต่ผมรู้หรอกผมไม่ได้ใส่หรอกโอ้โหผมได้ Shadow Ranger ด้วยค่อนข้างที่จะแบบว่า ไร้นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร มาสองที่3ครับเฮ้ยใบนี้ผมเห็นสีทอง ใบนี้ผมเห็นสีทองนะ ใบแรกก็แรแล้วครับ จืดจริงๆเลย ผมได้น้ำยาแช่แข็ง มันเป็นการ์ดเหรอเนี่ยไอ potion นี่มันเป็นการ์ดใช่ไหมเป็นการ์ดใจศูนย์เนี่ยนะใครจะใส่จริงๆหรอ ได้ดอนฮันโซจากซองฟรีโอ้โหอยากได้นะน่ะ ไม่ rare epic โอเค โอเค Friendly Bartender ไปที่2โอเคโอ้ยอันนี้โอเค ไหนขอดู คนทรยศ โอ้โหใบนี้อันตรายมากอันตรายที่จะเล่นมากๆครับ ฮึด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 โอ้โหอะไรมันจืดจางขนาดนี้เนี่ย โอ้โหนายหญิงนักปรุงยา โอ้ยเราได้โคโดบรรทุกก็โอเคนะ แล้ว dispatch โคโดเนี่ยโอเคนะ ฮึดฮึดเฮ้ยเฮ้ยแลสอง โอ้ยเหนื่อยใจเหลือเกินผมได้เหรียญมา2อันแล้วก็อย่างน้อยก็เป็นสีทอง สวยดี มาหน่อยนะช่วยหน่อยนะ เฮ้ยเรา invest ไปตั้งเยอะนะ51นี่ก็ประมาณนึงเลยนะ คนคุมร้านครับ เขาได้เอาดันออกตอนไหนนี่ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นต้นปีหน้าต้นปีประมาณเดือน2เดือนเดือน1เดือน2ประมาณไม่แน่ใจนะ อุ้ยผมได้นี่ Doppelgangster โอเคแก๊งสเตอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเจ๋งสำหรับพวกเกมมี่กูล ใช่ป่ะมันบวกมาอีก2ตัวถ้าสมมติเรายิ่งมี minion เยอะๆนะโหยิ่งได้เปรียบเลย ใช้ได้เราได้ตัวค่อนข้างโอเค6 free pack คุณได้ Legendary ถึง2ใบเลยเหรอครับ โอ้ผมได้โบกิลแล้ว1ตัว อ่ะฮะโบกิล sniper ครับโผล่ออกมาแล้ว1ตัว ใช้ได้ เดี๋ยวคนที่บอกว่า1ได้แน่มีเปอร์เซ็นต์ได้แล้วคุณบอก0นี่จบ คนบอก0นี่ไม่มีทางแต่คนที่บอก1นี่มีสิทธิ์ได้แล้ว อุ้ยนั่นไงบอกแล้วว่าเราต้องดังแต่ผมพูดดังไม่ได้มีคนอยู่ใกล้ๆ10ซองได้1เพราะฉะนั้นเราจะได้ Legendary 5ใบครับเพราะว่า10ซองได้1ไง ได้ rare ด้วยโอเค จะเป็นใบอะไร อยากได้อะไรดี อยากได้ ไอตัวที่ทำให้ target ทุกอย่างมันมั่วผมอยากได้ใบนั้น โอเค1 2 3
ว้าวตำนานสี
อุ้ยสีทองด้วยโอ้โห อุ้ยโอเคเลยนะ อุ้ยโอเคเลยนะเนี่ย Legendary สีทอง ขอตบมือ1ใบถ้วน โอเค โอ้ epic อีกแล้วโอ้ วันนี้มันคืออะไรเนี่ย โจรสลัดลักกี้ดู เอาอีกชักสนุก ถือว่าคุ้มแล้วนะถือว่าเปิดซองครั้งนี้คุ้มแล้วนะ rare ครับ rare ฮะ rare ครับโอ้โห rare 3เลย โอ้โหหายากคราวนี้เป็นได้คุณรามสีทองละ ใช้ได้ใช้ได้ วันนี้ผ่านอยู่วันนี้ผ่าน คือ rare ขึ้นต้นด้วย rare นี่แปลว่าทุกอย่างจะไม่ rare เชนนี่บันเทนเดอร์ผมชักเบื่อคุณแล้วแหละเยอะเหรียญมีเยอะแล้วนะเหรียญปลอมผมขอกระสาบจริงดีไหมเนี่ย ฮืดฮืดฮืดเหือ ยาวกว่าจะได้เจออีก legendary หนึ่งได้แมวจรจัด เฮ้ยผมไม่ได้ใช้ดวงไปหมดดวงมันเพิ่งจะเริ่มมันได้ epic ไงเห็นนะได้ rare epic legend
ทั่วไป
ฝันหวานนะเรา ผมบอกคุณแบบว่ามาบ่อยแล้วคุณกลายเป็นสีทองมาผมก็ไม่ได้ดีใจขึ้นหรอกนะ <laughs> ผมไม่ใช่ได้อีก โอ้โห เวอร์มินเซนเซ ดวงอาจกลายเป็นดัตไม่สิมันเพิ่งเริ่มผมบอกแล้วมันเพิ่งเริ่มดู จงดูจงดู
หายาก
จงดูจงดู จงดูทุกคนจงดูจงดู จงดู
หายาก
จงดู พูดจงดูทีไรเละทุกทีเลยจงดูไว้จงดูจงดูจงดูดิ
ทั่วไปหายาก
ทุกคนอย่าดูนะครับ เดี๋ยวเทคนิคในเฟซมาใช้บ้างล่ะครับ
หายาก
โอ้ยเวิร์มมานะสีแดง โอเค ขอดูเทคนิคของเฟซหน่อยครับว่ามีใครเล่นบ้าง <coughs> ไม่น่าจะนั่นเท่าไหร่ <coughs> มีคนบอกมาว่า ผมขอคนแรกเลยกัน มีคนบอกว่าอะฮะ มีหนหนึ่งผมบอกกับซองการ์ดว่าถ้าไม่ได้ Legendary คุณจะไม่ได้เงินจากผมอีกแม้แต่เหรียญเดียว ผมลองดูแล้วกัน แต่ไม่ใช่ซองนี้นะซองต่อไป
หายาก
โอเคเขาบอกให้ทำอย่างนี้ครับ ถ้าไม่ได้ Legendary เขาบอกให้คุยกับซองการ์ดถ้าผมไม่ได้ Legendary จากซองนี้ คุณจะไม่ได้เงินจากผมอีกแม้แต่เหรียญเดียว กลัวคำขู่ของเราไหมล่ะกลัวคำขู่ ของเราไหมล่ะมันไม่กลัวเลย ตกรอบครับ คุณไม่ผ่านแล้วคุณตกรอบตั้งแต่แรก ทำให้ผมมันยุ่งๆครับแล้วเปิดดูจะได้1ใบ นี่คือผมต้องทำใช่ไหมเนี่ยโอ้ยถ้าใครทำแล้วทำได้นี่ผมให้รางวัลเลยนะเนี่ยผมให้รางวัลเลย โอเคให้ทำให้ผมยุ่งๆแล้วก็ลองเปิดดู มันจะยุ่งได้ไงอะ ประมาณนี้มันไม่ยุ่งหรอก ถือว่ายุ่งแล้วกัน โดนหลอกนะโดนต้มตุ๋นสุดๆเลย โดนต้มตุ๋นครับมาคนที่3ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันหนีมันหนี สามบอกว่าให้ใช้จมูกกด ใช้จมูกกดด้วยนะ ก็แย่นะฮะมันไม่มีทางเอาจมูกไปกดได้อะงั้นอ่ะจมูกกด ไม่ติด อ่ะจมูกกดคีย์บอร์ด ไม่มีทางมันไม่มีทางนี่คนที่สี่ ตีลังกา ไม่เคล็ดลับของผมคือหยุดหมุนเตาแก๊ส เอาซองหมุนวนขวารอบๆแล้วค่อยดึงเข้ารอยแยกด้านล่างซ้ายก่อนปล่อยมือโลดโอ้อย่างนั้นผมก็ทำแต่ผมมาหมุนขวาโอเค เปิดเตาแก๊สครับหมุนครับหมุนครับ เอาเข้าช่องนี้ครับเขาบอก แต่ของผมจะเป็นทางซ้ายไง แร epic นะฮะแต่ยังไม่ดีพอนะครับเพราะสิ่งที่เราพูดถึงคือโอ้ได้โบกิวไปที่2โบกิว sniper เดี๋ยวเราดูตอนจบว่าโบกิวทั้งหมดได้กี่ตัวกันแน่โอเคนะ ใน epic ยังไม่พอครับ ใช้ลิ้นกดก็แย่แล้วครับ ตีลังกากดนี่ผมขอไม่ได้ครับคลิกที่จำนวนซอง4ครั้งแล้วจะเปิดได้โมล็อก snipe 7อ๋อเปิดคลิกที่จำนวนซอง4ครั้งแล้วเปิดโอเคครับจำนวนซองกด4ครั้งนะครับ1 2 3 4ครับแล้วก็เปิด ไม่ผ่านนะเพื่อนมันไม่ผ่านนะโอ้ยโบกิวไปที่3โบกิวไปที่3แล้วนะ เท้าคางเปิด อันนี้ง่ายมากเลยเท้าคางเปิด วิดีโอ proof ครับเรามีวิดีโอ proof เท้าคางและเปิดครับ โอเค ต้องเท้าคางแล้วเปิดด้วย rare 2ด้วยนะ อย่างนี้ผมยินดีเลยแหละยินดีจะเท้าคางตลอดเลยอ่ะ ลุย ดอนฮันโซเหรอโอเค พอใช้ได้ ผ่าน ถูกใจไว้ก่อน ดวงมาครับแน่นอนครับอีกอันหนึ่งครับเปิดแบบอย่าหวังครับเคยได้ legend มาแล้วหลายใบ เปิดแบบอย่าหวังครับ วิดีโอพรูฟจริงๆนะ เท้าคางเปิด ต่อไปครับ <coughs> เปิดรัวๆ8ตัวอันนั้นเยอะเกินไปวาดรูปเป็นดาวก่อนแล้ววนรอบเตาแก๊ส5รอบผมเปิด10ซองได้ legend 3ใบ ผมลองอีกทีหนึ่ง <coughs> เท้าคางเปิด ใช้ไม่ได้ละ ใช้ไม่ได้ละ เปิดเพลง epic แซกกาย ไม่ได้พูด legend 3ครั้งแล้วเปิด แล้วกดเปิด legend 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 พูด3ครั้งแล้วเปิดมันจะเป็นยังไงครับแต่เห็น rare ออกจะ2โอ้โหได้ตัวซ้ำกันด้วย เฮ้ยเผลอกดอันนี้เผลอกดแบบไม่ได้คิด เผลอกดแบบไม่ได้คิดก็จะได้แบบไม่ได้คิดเราต้องกดแบบคิดครับ สวดแผ่เมตตาก่อนแล้วค่อยเปิดครับ คุณคิดว่าสวดแผ่เมตตาแล้วจะได้ใช่ไหมครับ สัพเพสัตตาครับสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเรื่องทุกข์นะที่เป็นเพื่อนทุกข์นะเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เอาเวลาโหตุแล้วกันจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดแค่นี้พอครับ นี่เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย พอละ <coughs> โอ้ยเจ็บแขนจังเลยเนี่ย วันนี้รู้สึกมาเยอะยังไงไม่รู้เนาะ พี่กราบซองกูไม่น่าเกี่ยวนะ อีปิกครับ
ทั่วไปหายาก
โอ้ย ผมว่าต้องนอนเปิดจริงๆอะ spacebar รัวๆเนี่ย spacebar รัวๆ
หายาก
เหมือนเวลาเรา
หายาก
ไม่เห็นช่วยเลยเมื่อยนิ้วด้วยโดนหลอกครับ freedom หลอก เปิดไปเหอะเดี๋ยวก็ได้เองโอเค แหมคุณนี่ไม่มีแบบจินตนาการเลยอะจินตนาการอะ ทีนี้ คุณต้องมีจินตนาการครับ ไว้ข้างจอแล้วปล่อยครับ ไว้ข้างจอแล้วปล่อย นั่นไงอันนี้ไม่รู้อะไรเราไม่ได้ทำอะไรเลยหมุนแต่ว่าได้ โอเค ไปเลยแล้วกัน นักต้มตุ๋นเกนโซครับ เจ้านักต้มตุ๋นนี่ แมวจรจัดโอเค นะโมครับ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  อันนี้คือผมไม่ได้เลื่อนธรรมดานะผมหมุนด้วยเหมือนสร้างเมฆครับสร้างกำลังพลังของพลังงาน แล้วค่อยเอาเข้าไปคือพลังงานพอมันเก็บมาเยอะแล้วอ่ะ มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้การ์ดดีๆ พลังงานไหมล่ะ เอ้ย โอ้โหใบนี้อีกแล้วไอ้เจ้ามังกรบ้าจะมาทำไมบ่อยๆ หลับตาแล้วปล่อย ได้ ผมจะหลับตาแล้วปล่อย กดให้ตรงหลับตาแล้วปล่อยครับ ใช้วิธีเปิดใช้วิธีฟังเอา หายากครับ อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็น มันมองไม่เห็น โอเค ใกล้จะหมดละอีก5ซองแต่ว่าเรายังมีอีกหลายเซิร์ฟไม่ต้องกลัว วันนี้ผมอยากจะรู้เหมือนกันเปิดหลายๆซองเราจะมีสิทธิ์ได้ใบอะไรประมาณไหนบ้างแต่ที่แน่ๆนะ อย่างที่ผมเดาไว้ตอนแรกเปิดประมาณ50ซองอ่ะ น่าจะได้ Legendary สักประมาณ4ใบแต่ตอนนี้ผมได้มาแล้ว3ใบ นี่ขาดอีกใบหนึ่ง ซึ่งกำลังจะได้แล้วแหละ กดรีหน้าเฟซใหม่ครับให้กดรีหน้าเฟซด้วย ไหนคุณมีวิธีดีๆแล้วใช่ไหม หน้า Facebook ขอรีก่อน แป๊บหนึ่งนะทุกคน กิ้งตัวแล้วเปิดครับ แต่คุณไม่บอกนะว่ามีโบกิวกี่ตัวนี่คือคุณจะไม่เอารางวัลใช่ไหมครับ กินไปเปิดใหม่ครับแต่ไม่มีกินครับไม่มีของกิน โหจบกัน จบกัน แผ่นรองเมาส์ไม่มีครับอันนี้ไวเลสด้วยไม่จำเป็นอะไรทั้งนั้น ได้อะไรไปบ้างแล้วได้ดอนฮันโชครับ โอเค ผมจะกลับไปใช้สถิติที่รู้สึกโอเคที่สุดครับ <coughs> ก็คือครับ เท้าคางเปิดครับ
หายาก
ก็โอเคนะใบเนี้ย โอเคหมดแล้ว สรุปนะครับ ผมจะเอาของอันนี้เลยหรือว่าจะให้ผมรวมของทุกเซิร์ฟแล้วค่อยดูว่าโบกิวผมได้กี่ตัวจะเอาแบบไหนดี เพราะว่าผมจะต้องไปเปิดอีกหลายเซิร์ฟ ก็ได้ค่อนข้างที่โอเคนะ Legendary ที่ได้รู้สึกจะเป็นของ Warlock ยาเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน โชว์ความสวยงามของมันก่อนเพราะมันไม่ธรรมดาครับ ครูครับผู้เป็นอิสระครับ คำรามสู้ศึกถ้าในเด็กของคุณไม่มีการ์ดซ้ำการเรียกปีศาจทั้งหมดจากในมือคุณลงสนาม Speckle Fist ใคร่ครวญถึงทางเลือกชีวิตของเขาขณะจ้องมองโซ่ที่พันคอรอบคอเป็น Warlock สิจับปีศาจเป็นทาสได้ด้วยเขาว่ากันอย่างนั้น ไม่รู้ครับให้รวมใช่ไหมครับ รวมก็รวมบทก็แย่ละมีคนบอกให้ผมบทมันเลยครับ โบกิว sniper เซิร์ฟนี้ผมได้ถึง4ตัวเลยทีเดียวเชียว โอ้โหถ้าผมรวมนี่ จะถูกกันหรือเปล่าเนี่ย โอเคเซิร์ฟนี้เรียบร้อยถือว่าโบกิวเขาดาวเขาไปก่อนว่า4นะครับ เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟต้องซื้อสดเลยครับ คราวนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ยุโรปถ้าสมมติเซิร์ฟเวอร์ยุโรปเปิดไม่กี่ซองหรอกแต่ไม่รู้ว่าจะได้ดีเยอะหรือเปล่า รู้สึกเมื่อยแขนนอนเล่นไม่ดีจริงๆนะผมไม่แนะนำให้ทุกคนนอนเล่นเกมนะครับการนอนเล่นเนี่ยจะทำให้
เจ้านี่เอง กลับมาจากการผจญภัยแล้วเหรอ
ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยของคุณมันบาดเจ็บได้
เฮ้ย ไอ้น้อง
จ้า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 
ยินดีต้อนรับสู่แก๊กเจ็ตแซน
จ้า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 
เราคือฮานโช ลูกพี่ใหญ่แห่งไกรมิกูล
ยังไม่จบเลยเนี่ย
เฮ้ย ว่างหรือเปล่า เรามีงานให้ทำ ไม่ว่างไม่ได้ รับรองว่างานนี้
โอเค
happy กันทุกฝ่าย
อ๋อพอแล้วมั้ง
ไม่มา จะโดนทุบ
ไม่มาจะโดนทุบผมเนี่ยจะทุบคุณแล้วเนี่ยนานเหลือเกินโอเคครับแต่รู้สึกว่าเปิดตอนเปิดซื้อนี่ต้องทำไงนะ มันมีวิธีกดอยู่อะ เอ๊ะ มันกดยังไงนะเพื่อแบบว่าให้มันแบบซื้อทีเดียวได้หลายๆซองพร้อมกันอะ กดไงนะ มันมีอยู่เห็นอาม่าเคยทำ ชิปเหรอ ไม่ใช่ รัวๆไม่ได้อะรัวๆมันไม่ยอม กดคำว่าซองหนึ่งอะ โอเค thank you <coughs> thank you
หายาก
อันนี้รีบเปิด เพราะว่าไม่มีอะไร
หายาก
ผมว่าชื่อนี่ก็เป็นไอ้นี่ก็เป็นเหมือนกับว่าบอกคนอื่นเหมือนกันนะ เนอะ ของจริงแล้วครับ ซองแรกครับจืดสนิทมิตรผู้เรือนครับแต่อย่าลืมว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เพราะฉะนั้น21ซองน่าจะต้องได้ Legendary สักประมาณ2ใบครับตามสถิติที่ผมคิดว่าผมอยากจะได้ครับ ไม่ใช่ว่าที่มันจะเป็นนะที่ผมต้องอยากจะได้ แต่เปิดแค่เซิร์ฟนี้พอแล้วนะเดี๋ยวอีกเซิร์ฟนึงผมเก็บ จริงๆเซิร์ฟเนี้ยควรเก็บ เพราะเราแค่ทำ quest เราก็ได้ซองแล้วใช่ไหมล่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ หลังการ์ดไม่เป็นไรเซิร์ฟนี้หลังการ์ดมีหรือเปล่าต้องถามมันด้วยซ้ำ เนี่ยถ้าเราเปิดแบบไม่มีหลักการอะไรเลยนะเราเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ของดีอาจจะน้อยมากแต่เราเปิดแบบไม่มีหลักการ
ทองตำนานสีทอง
เปิดไม่มีหลักการบางทีมันก็ได้ของดีเหมือนกันนะ โอเคครับได้ฟินจาดาราโบยบินครับ แต่ได้สีทองนะก็ยังโอเคใช้ได้ด้วยนะโอ้โห อยาก เปิดแบบไม่มีอะไรมันไม่ได้อะไรเมื่อกี้มันแค่ฟุกจริงๆ เราต้องพูดว่านะโมนะครับนะโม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  ต้องพูดนะโมให้ได้10ครั้งก่อนที่ซองมันจะเปิดออกมาสมมุติว่าพอผมแบบโยนซองปุ๊บอะมันจะมีเวลาที่มันจะระเบิดออกมาใช่ไหม ตอนนั้นต้องพูดนะโมให้ถึงได้10ครั้งแต่ว่าผมไม่เคยทำได้ไงเพราะฉะนั้นเมธอดนี้ก็เลยผมเลยทำไม่ได้ นะโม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 อาจจะได้ก็ได้
ทั่วไปสีทอง
ทองเหมือนกัน ไม่เป็นไร ทองเหมือนกันใช้ได้ ถ้าไม่ตายเก่าเท้าคางเปิด เปิดแบบไม่คิดอะไรอ่ะ เปิดแบบไม่คิดอะไรน่าจะเป็นวิธีที่โอเค เปิดเป็นดาว เปิดเป็นดาวใช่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 บนลงไปล่างขวาไป บน ไปนี้ ไปนี้ ไปนี้พอเสร็จแล้วใบสุดท้ายจะเป็นทองครับ ทองเห็นหน้าขอบทองแปลว่าได้แปลว่าเมื่อกี้เราผ่าน ยังไงก็ต้องเปิดเป็นดาวครับคือว่าถ้าสมมติว่าเราคิดจะเริ่มเปิดจากซองนี้ เราก็ต้องไปอันนี้ นะแล้วก็มาอันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายจะเป็นทองครับ เนี่ยตรง attack อะตรง attack อะไอ้เลขไอ้ลูกแก้วข้างหลัง attack ตรงนี้เลข3เนี่ยมันเป็นสีทองแปลว่าได้สีทอง โอเคโอเคโอ้ยเรายังไม่ได้อะไรที่ไม่ใช่สีทองเลยเนี่ยเราคราวนี้เรามาลอง reverse ดูบ้างเล่นตรงนี้ก่อน โอเค แล้วใบสุดท้ายจะเป็นสีทองครับ เย่ได้สีทองไงนะตรงเลขข้างหลังเลขนี้เป็นสีทองอ๋อโอเคโอเค โอ้โห อย่างนั้นคือได้ครับคือ มันถือว่าผ่าน นะ การแพ้ของคนมันก็เป็นธรรมดา ว้า เดี๋ยวผมจะไปลองจัดเด็กเล่นดูแล้วกันในเซิร์ฟอเมริกาโอเคนะ ตืดตืดตืดอู้ epic สุดท้ายตอนจบ คอมเมนต์หน้ามันดูดีมากครับหน้ามันน่ารักดีคอมเมนต์สุดท้าย โอเคกลับไปอเมริกาแล้วก็จัด deck เล่นเลยดีกว่าดูว่าเราจะเจอผู้เล่นเขาแบบมีไอเดียอะไรกัน